เราเริ่มกันแล้วนะคะสำหรับวิชา GAT Eng นะทุกคนได้เอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะนะมีหลายชื่อมากนะตอนนี้นะโอ้นะจำชื่อพี่ไม่ได้กันหมดแล้วนะ ข้อสอบ GAT Eng ลูกนะก่อนที่เราจะทำไมนะ บอกว่าข้อสอบ GAT Eng นะคะก่อนที่เราจะลงไปตะลุย 30 ข้อกันนะ เดี๋ยวเราทำไมครับ มาดูนะโครงสร้างของข้อสอบกันอีกสักทีก่อนนะ ว่ามันมีอะไรกันบ้างเนาะเผื่อใครที่แบบว่า ไม่ได้มีเวลามาให้กับวิชา GAT Eng เนาะจะได้แบบว่าได้ทวนไปด้วยว่าเฮ้ยข้อสอบ GAT Eng เนี่ยพี่ 60 ข้อมันประกอบด้วยกี่ส่วนนะ แต่ละส่วนเนี่ยวัดเรื่องอะไรบ้างนะ จะได้ทำไมลูกจะได้ไปติวนะไปอ่านทวนได้ถูกจุดนะโอเค ในข้อสอบ GAT Eng นะคะ 60 ข้อนะคะ 60 ข้อ คะแนนเต็ม 150 คะแนนนะลูก ให้เวลาน้องๆ เนี่ย 90 นาทีเนาะ ถ้าเราคิดเลขกันแบบเร็วๆ เนาะ ก็จะมีเวลาแบบว่า โอเค อย่างน้อยข้อหนึ่งอะต้องนาทีหนึ่งแล้วแหละนะ แล้วก็ให้เกินมาอีก 30 นาทีใช่ไหม เราต้องบริหารเวลาให้ดีมากๆนะคะ ในส่วนแรกนะคะ เป็นส่วนที่เรียกว่า expression expression คืออะไรนะ expression ก็คือ part ที่จะวัดเราเรื่องของ vocabulary นะคะ vocabulary นะ เออไม่ใช่นะ vocab ด้วย idioms ด้วยนะ แล้วก็บทสนทนาเนาะ นี่คือ part expressions นะคะ